สิ่งทุกอย่างนะ ถ้าสมเด็จพระนางทรงถามกรอกูกับไอ้โม นี่เป็นพระพี่เลี้ยงแต่มึงเป็นจีนเป็นเจกดีมึงกันได้ทำงานทางญาอยู่ไกลๆกับพระราชวังเออพระราชวังมึงเห็นจริงไหมเรื่องที่อีบัวเอ่อคนชายไกลจิตของพระสนมอีบัวมึงรู้จักไหม อะไรไม่รู้จักอีบัวแล้วรู้จักนี่ แล้วมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมกูเห็นอ่ะ มึงเห็นอีบัวมาทูลเชิญเจ้ากว่าชายจริงไหมเมื่อเจ้ากว่าชายนางเล่งกับกูกับไอ้โม กับมึงกูไม่ได้เฮงเลยไอ้โมกับกูไม่ได้เฮงแต่กูเฮงอีบัวเลย อีบัว มามาเชิงนี่กูเฮงนี่ มึงเห็นใครกูเฮงอีบัวนี่ มึงเฮงอีบัวหยัดแม่มึงบอกวันเนี่ยมึงตายอ่ะกูบอกให้มึง ตายวันพูหรอ ตายว่ามึงเฮงอีบัว หรือมึงมึงทำกูว่าเฮงไม่เฮงแล้วกูบอกว่าเฮงแล้วกูตายทำอะไรอ่ะ ตายมันพูไอ้โมง ไอ้โมงแม่มึงจะ สวัสดีสมเด็จดอก
ลูกยังไปไหนไม่เห็นมาน่ะ
เรื่องนี้สมเด็จพระนางกับคอยฮะอยู่สองวันสองคืนก็ไม่เห็นเจ้ากว่าใจกลับแล้วก็ในพระตำหนักของเสด็จพ่อก็ไม่เห็นในพระตำหนักของ เอ่อพระพระนางปิณนงก็ไม่เห็นกล่าวเดี๋ยวติดตาม
โอ้ยตายลูกยังไปไหนนี่นะ
หมิ่นหมูไอ้ลูกหมา ไม่อะไรอ่ะ เยี่ยมออก มันนอนข้างร่องอยู่ แองเลือดก็ไปคือเลือดไหลออกหมูลูกหมา
ลูกพี่ไปไหน ลูกสงสัยจะไปทูลถามทูลกระหม่อมไม่รู้เรื่อง
ต้องไปตามแล้วคือว่าสมเด็จพระนางต้องไปตามเพราะให้นายตาตามทุนไปจ้ะนั่นเลยไม่รู้ว่ามันที่เป็นทันทีไอ้เราผู้เราใจใกล้ชิดตามปกติกระรุงเจ้าถึงกับเจ้ากว่าใจมาพี่เมืองพี่มอไหนไหนมาปรึกษากันแล้วนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานเจ้าคุณเนื้อที่มาให้นายจ้า เจ้าคนในวังก็ไม่เคยจะรู้ว่าเรื่องที่มาเงียบไปแค่แบบนี้เมื่อกับข้าวคลิปเองสมเด็จพระมหาท่านร้อนใจแล้วก็ มาจะตรง ถ้าใครจ้าหมอพันถือมึงเห็นนะมึงเห็นว่าไอ้บัวไปเชิญเจ้ากว่าใจนะเพราะเอาหลักฐานนี้ที่สมเด็จพระนางเจ้าจะขึ้นไปทูลถามนะเพราะเอาเรื่องจริงขึ้นไปกราบทูล ว่ามีคนติดตามมาทูลเชิญเจ้ากว่าใจไปพระอุทยานเรื่องนี้นางบัวเป็นผู้รับใช้พระสนมทีนี้ก็เอา เหตุผลอันนี้ขึ้นไปทูลถามว่าพระสนม ที่โปรดของพระเจ้าแผ่นดินนั้นเอาเจ้ากว่าใจไปในเสียนี่พระนางเจ้าไปร้อนใจแล้วจะขึ้นไปตามทีนี้มึงบันทึกกับมึง ฟังคือกับมึงต้องยืนยัน กูยืนยันว่าผู้ ยืนยันว่ามึงได้เห็นมีบัวไปไปเชิญจริงๆเออไปแล่งกับกูไปแล่งกับกูแล้วอีบัวได้พาเจ้ากว่าใจไปพระอุทยานเออมึงในการงานอยู่เทศนะ นะถนนตรงไปพระอุทยานล่วงนอกพระราชทานเออคราวนี้มึงนี่กับเพื่อนกูเราก็เคยรู้จักกันเรื่องนี้พันคือมารื้อเราต้องข้าวของผู้โตกเราต้องข้าวของคนนี้เลยซึ่งพันคือก็ดีเออ กูเล่งตามกูเฮงแหละกับกูไม่เฮงกูเล่งกู ว่าเล่งตามมึงเล่นนั่นแหละ เฮงเฮงเฮงไอ้เปรตนี่ เฮงแล้วกูเล่งว่าฝือไม่เล่งเฮงหรอกว่าเฮงนี่เฮงแหละ ป่าป่าไหนโอ้ เรื่องนั้นจะเข้าไปน้ำสมาธิ เมื่อตอนที่พี่น้อง ได้อยู่ยองบัวใน ทางนึงซึ่งนางเจ้าเคยคิด ว่าถ้าพระทรงฤทธิ์ไปไม่ทัน นั้นอย่างไร ต้องได้ติดต่อกับองค์พระนอไทย เมนเจ้าไป ทำเจ้าในคราวนี้ ต้องหาเรื่องไฟเรื่องให้เจ้าใจ มันเป็นเรื่องไฟลายและไปสิ หนึ่งเนเป็ดเอตาชาบุรีว่าเรื่องนี้ม่อมฉันรู้อยู่กับใจ ว่าเมียล่วงแกหึงหวง น้องนักหน้า ฉันรู้เธอไม่ต้องพูด เมื่อคนโนรารู้เรื่องในเมืองใหญ่ ความเป็นห่วงลุงยามาโดยไว แล้วความตามไปสนับสนุนเลุงยา ท่านเจ้าพระยาไม่ต้องวิตกกังวล ในเรื่องนี้เราก็รู้ทุกอย่าง
สุดแท้แต่โปรดนะเพคะหม่อมฉันรู้อยู่ในใจหม่อมฉันเคยทราบเรื่องนี้มาก่อนแล้ว ว่าสมเด็จพระนางปิ่นอนง สมเด็จไม่เคยพอพระทัยหม่อมฉัน แต่หม่อมฉันไม่รู้จะคิดยังไงดี ในความกลัวพระบารมีของทูลกระหม่อม
ฉันรู้เธอไม่ต้องร้องไห้หรอก ฉันไปเห็นอย่างคาหัวคาเขาเนี่ยไม่ใช่เธอมาบอกและไม่ใช่ใครจะมาบอกฉันเห็นกับตาของฉันเองเนี่ย สุดแท้แต่จะทรงมนาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระยาข้าพระราช อืมจะทานโปรดเกล้าเถิดลูกของข้าพระพุทธเจ้านี้ไม่เคยประพฤติ ชั่วร้ายมาก่อนเลยพระยาข้าท่านโน้นะไม่ต้องวิตกทำเดียวนะศาสตร์ไม่ต้องวิตกในเรื่องนี้ เป็นเรื่องของข้านี่ข้ารู้ข้าเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กเนี่ย
คงมาจาก ความเห็นของพระนาง รับสั่งให้ลูกชายน่ะ ไปทำมีร้ายไม่ดีกับหม่อมฉัน เพราะความเกลียดต้องการจะ กำจัดหม่อมฉันให้ออกไปเสียจากตำแหน่งพระสนม
ฉันรู้ฉันรู้ว่ามันมาอย่างไรเนี่ย ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว กันนะเรื่องซึ่งหน้าพระบัวนะ นางนางลองลองดิน เสียงพิษยองดิน
หาอยู่ที่ไหน ทูลกระหม่อม หานที่ พระเจ้ารถทองหายหน้าหายตาสาบสูญไปไหนสิคะ
เออพระนางพวงทอง พวงไม่ต้องจะวิตกในเรื่องนี้นะ มันเป็นกุศโลบายของแม่พวง ฉันรู้ เมื่อแม่พวงส่งมาทำอย่างไรฉันขอสนองให้เป็นไปตามความประสงค์ของแม่พวง นะ ฉันเป็นพ่อของมันเนี่ย และฉันเป็นสามีของแม่พวง อะไรฉันรู้ทุกอย่างฉันเลี้ยงแม่พวงนี่ ฉันรู้นี่ นะ แล้วก็เรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดและไม่ต้องถามแม่พวงต้องรู้เอง ว่าเรื่องที่แม่พวงส่งลูกชายไปนั้นไปทำอะไร แล้วเรื่องอะไรมันจะเกิดขึ้น พูดกันเท่านี้ก็พอจะรู้เรื่อง นะ ก็ไม่ต้องมาถามว่าเรื่องนี้อ่ะ
ของฉันขอความกรุณากสิกาสมเด็จ ของฉันไม่ได้เจตนาปองร้าย คือมุ่งหมาย ที่จะทำต่อมงกุฎราชกุมาร มงกุฎราชกุมารทำต่อหม่อมฉันเอง ในหลวงทรงทอดพระเนตรเห็นไปจากชะตาของทูลกระหม่อม
กลับไปเถอะแม่พวงเธอก็ต้องรู้ดีในเรื่องนี้อ่ะ
หม่อมฉันไม่ได้รู้ หม่อมฉันไม่ได้เห็นหม่อมฉันไม่ได้คิด หม่อมฉันไม่ได้ส่งลูกหม่อมฉันไปหม่อมฉันไม่รู้เรื่องว่ายังไงเลย
ทำเป็นไม่รู้ป่ะโธ ความลับไม่มีในโลกนี้จะบอกให้นะแม่พวง แม่พวงกลับไปเถอะฉันรู้ดีในเรื่องนี้ไอ้แม่พวงคิดเอาเองก็แล้วกันว่าแม่พวงคิดอย่างไรเหตุใดที่มันเป็นเช่นนั้นก็หมดเรื่อง และจูงมือนกละ
กับราชา โออานาถวาสนา นิจจา ลูกแม่ตายแล้วไม่แล้วเลย ผู้ต่อยแม่สร้าง ให้ระวังตน ลูกไม่วางอย่างดื้อลูกนะ คือว่าพอรักสงสารหนัก ห้านสิบไรอุบง ลูกแม่ตายแม่ต้องตายกายแม่ต้องโปร่งนางลมลมเป็นโลก ไม่ต้อง
มึงบอก มึงบอกกูตรงไปตรงมา ไอ้มันบอกความจริงแล้วมันบอก ไอ้ไอ้ไอ้ตัดตัวไอ้ไอ้ตายห้องเรื่องมันเป็นตันเรือมึงบอกมึงต้องบอกให้น้ำไม่ให้น้ำไม่ดู กูเห็นนี่ ไอ้ไอ้จูเห็นไอ้จูเห็นอยู่ว่าว่ามึงไปทูลเชิญสมเด็จเจ้าชายไปที่พระอุทยานหลวงให้พบกันมา พระสนมเป็นปินาโนที่เราพูดลงไปมาเฮ้ยได้เป็นพระจำใจเรื่องนี้มันเป็นอยู่แต่มึงให้มึงพูดออกทีว่ามึงมาทูลเชิญเจ้าชายจริงไหม มาทูลเชิญว่าสมเด็จพระนางปินาโนกูก็ได้ยินอยู่ไอ้ง้อก็ยินอยู่กันนี่ไอ้ทุงก็เห็นอยู่ไอ้ทุงมันแทบง่ายอยู่ว่ามึงกับเจ้าชายได้ตามก็ไปอย่างพระอุทยานหลวงจริงไม่จริงเรื่องนี้พอไปพระอุทยานหลวงเจ้ากว่าชายให้นะไอ้อาตามทูลไปเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง หลับกันที่สุดแต่ความจริงมันไม่นี่ความจริงเรื่องนี้ความจริงอยู่แต่มึงกูไม่รู้กูอยู่แต่บ้านกูไม่ใจคนชาไหนซ้อยของเลยกูไม่เข้าใจเรื่องของเขากูไม่รู้กูกินข้าวของกูกูไม่เอาเรื่องคนนั้นมาพูดอย่ามาไข่กวยโลกไม้โลกฟักอย่าแหมม อย่าแตกแหมมอย่า ตายตายมันคือกันเป็นเป็นไป ไม่ใส่กว่ามึงมึงใส่ มึงเรื่องมึงเนี่ยกูก็จำเป็นแล้วเนาะจำเป็น โอ้ยเมื่อโอ้ ขวาดขวาดเลยขวาดเลยสิมึงมึงชี้เจ็ดกรอบนุ่มเหมือนไอ้กูสักปลาเพียวกูทำมวกสิ กูเอากักนุ่มเหมือนไอ้กูสักปลาเพียวกูมันทำมวกที่ โอ้ยคือทูเราที่ ที่ข้างนี้นุ่มใหญ่พอดีกับหัวกูเลย เอามาสักอันที่ชี้มันสักต่อเจ๊เบื้องขวาดแน่เบื้อง เคยเห็นไหมเคยเห็นนะ เคยเห็นไหมเด็กจุ้งเห็นเออ มึงเห็นอะไรอ่ะ กูกูเห็นเมื่อเมื่อมึงเรื่องตำลังไปกับอ่า เอ่อ ห้างสิบนี้กูเห็นนี่เห็นใครอ่ะกูเห็นมึงกูบอกมึงเห็นกูเมื่อได้ใหญ่กินแดงขี้แม่ขี้แม่มึงขี้แม่มึงกินแดงขี้แม่มึงกินแดง ขี้แม่มึงแดง ขี้แม่มึงแดง ไอ้โมโหกูเข้าล่างเดียว ไอ้จุงตกจับแล้ว เกิดเรื่องขึ้นได้ในลาดไม่ได้มันจะกันไหนจับ ไอ้โมงเออกูก้าวล่างเลี้ยวไว้จุงว่า น้ำแหม่มไม่จะพี่น้องกู ที่บัวนี่ทำเพจยังไม่ดี ทำเพจก็ทำเพจแล้วเหมือนมันเห็นจริงกันในเรื่องนี้สมเด็จพระนางแกไม่ใช่เด็กมุงรอดิแกไม่ใช่แกเพิ่งเกิดแล้วว่าที่แกรู้ดีว่าเหตุการณ์แล้วแกเคยรู้ล่วงหน้ามาว่าเรื่องนี้แกบอกลูกแกว่าลูกเออ อ่า เมื่อพระวินัยพระไตรปิฎกเอ่อมาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็แปลจบแต่ว่าก็เรียนจบแต่ว่ามารยาของหญิงเราก็ก็เรียนไม่จบหญิงเจ้าไม่เคยพบ หญิงเจ้าไม่เคยศึกษามาในเรื่องคนของโมหญิงที่โมหญิงมันทำแบบรือลงเออจะไม่รู้คนแม่ตักเตือนลูกไม่รู้ฟังจะรู้ล่วงหน้าไอ้โมกูไม่ออก คือเพราะอีเปรตนี้สำคัญ สำคัญนั่นเองสมเด็จพระนางเจ้าไปตามพระเจ้าแผ่นดิน สัตว์เรื่องใช่ว่าเออเป็นในแม่ถ้าว่าแม่นั่นแปลงอยู่ยงส่งเสริมชายเจ้ากว่าใจห้านสิบเออไปทำไม่ดีไม่ได้กับแม่เลี้ยงแล้วให้ในล่วง กับหลายหรือเกลียดน้อยเอาแม่เลี้ยงแทนที่เกลียดน้อยแม่เลี้ยงเชื่อแน่ถ้าไม่กล้าไม่ควันแต่แล้วเรื่องนี้มีคนกระติบกระสาบอกสมเด็จพระนางความลับไม่มีในเรื่องนี้จ้ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราได้เป็นชาติใครไอ้โมจ้ะ ไม่รู้แล้วไม่รู้ที่ว่าเรื่องชาติก็ว่านะได้แล้วนะนั้นที่ว่า รู้เราที่ว่าให้ดีเหมือนเจ้าฝ่าใจนั้นมันมาไม่ก็แล้วกันนะ คนดีพี่ไม่ไหว โม เห็นดูไอ้ทุ่งก็ร่างโปโปเลย ไม่เห็นดูจีนมวยเพลงนี้กัน เรื่องสมเด็จพระนาง ต่อวานวายเป็นหรือตายไม่ก็อยู่ในบุรีชูมือลูกน้อยแล้วก้อยสาว
แม่ลาเจ้าแล้วนะนุชเจ้าสุดสี ไปกับแม่หรืออยู่กับพ่อละลูก หนูไปกับแม่ ในบุรีแม่นี่จะลำบากมันยากใจ ไม่จะดีแม่ไม่กลับมาเลยจาก เจ็บใจนะ เรื่องลูกยาน้ำตาไหล อยู่กับพ่อท่านหนูจะอยู่ไป แม่ไม่ตายแม่คอยรอบ พบลูกยา หนูไปกับแม่ ไม่บอกใครในพระราชวังล่วงคนต่างบวนก็ไม่รู้ ซึ่งปันนะ พระราชินีนี่ออกนอกบาราด้วยแกนจิตประภาพพระดาทางหน้าจร ทางหน้าจรนะ แล้วว่าเว มาเราจะอยากจนต้องต้องทุก ต้องบางบุกป่าดง ลงนักหน้า ต่อกองเมื่อตายรีบรอไม่เคยมา ซึ่งบ้านหลายปลายหน้ากาดีใจ มองเห็นคนสนใจก็ไปตามแล้วก็ความกรุณา ทางกายอาศัยแต่วันนี้ฉันจะลานานาไปไม่บังไม่คอยลบ มาพบกัน การเป็นเจ้าฟ้าล่วงคนต่างปวง หลักห่วงมา ฉันต้องจากท่านไปอะไรวัง ฉันชื่อแก้วแล้วจะลาเมื่อไรจะ
เดี๋ยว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 
จะเกียงลังน้อย ของประชาชน
ไปไปนะ คุณไอ้มิตรไม่ใช่เจอมิตรไม่ใช่
อะไรนะ
เจอมิตร บอกกันถ้าคุณมากินข้าวกินน้ำแล้ววันอะไรต่อไรคุณบอกกินได้ทั้งเพศฉันก็อุ้มข้าวน้ำไม่กินแล้วมานอนอยู่เรื่อยขึ้น ลุงคุณนี่ไปฉันสงสัยว่าคุณนี่ไอ้มิตร ไอ้มิตรนี่ มิตรสมบัติเจริญไม่ใช่
มิตรไหน
มิตรแสดงหนังอะไรนะ เดี๋ยวก็ว่าตกเครื่องบินตาย ไม่ตายพี่ฉันนึกว่าคุณยังอยู่เลยมิตร คุณมิตรมิตรใจเจริญนึกมิตรพระเอกหนังไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
มันนี่ มิดมิด มิดเป็นคนลงไหลอยู่กับตัวฉันคนใดก็ตัวตายตัวยังอยู่เลยฉันดีใจนี่ที่เรารับไว้อันนี้จะสงสัยหนึ่งไอ้เตียงก็มามันมันทำมันก็สงสัย มิดนี่
มิตรไหนเนี่ย
มิตรสมบัติเจริญนะมิตรอะไรอีกนะนะ นามสกุลสมบัติเจริญไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ถ้าพันนั่นก็สุรพลชัยบัญชา
ฮะ
สุรพลชัยบัญชา สุรพลไหน
สุรพลนักดนตรีราชาลูกตรงกันแล้ว เออสุรพลชัยบัญชา เออ กูรู้จักกันทุกคนฉันสนิทกันแล้ว สุรพลชัยบัญชา
ไม่ใช่ครับ ผมชื่อแก้วฮะ
แก้วน้อย
ผมแก้วลูกคนในเมืองนี่แหละครับแต่ผมก็ทำผิด เรื่องไม่ดีไม่ร้ายแต่ว่าฉันจำเป็นจะต้องออกจากบ้านเมืองไปแต่ไม่ใช่ความผิด ธรรมดาสามัญนะฮะความผิดใหญ่หลวงทีเดียวแหละซึ่งฉันจะอยู่ในเมืองนี้ไม่ได้ฉันจะต้องจากพี่น้องชาวผาหลวงไปก่อน ฉันไม่ใช่คนที่ท่านรู้จักนะฮะ ไม่ใช่ฮะเรื่องที่คุณถามมันน่ากลัวว่าจะผิดเหมือนกันน่ะ สุรพลสมบัติเจริญไม่ใช่สุรพลมิตรบัญชาชัยบัญชาไม่ใช่
อ๋อจริงอ๋อสุรพลสมบัติเจริญอ๋อ
มึงเอาไปกัน
มิตรสมบัติเจริญ อ๋อจริง แม่เอ้ยอยาก โอ้ถ้าพนันคุณเจอแก้วกับน้ำไม่ใช่นักดนตรีหรือไม่ใช่นักแสดงหนัง
ไม่ใช่ฮะ แต่พวกคุณนี่ ขึ้นสมองใช่ไหมเรื่องหนังภาพยนตร์และเรื่องดนตรีเนี่ย
เอาผมผมแต่นี่บาดนตรีไปครับ เราภาพยนตร์นะครับ บามิดกระแหลมนะนี่บาบาดนตรียันบาภาพยนตร์จึงจะจำขึ้นใจบ่ได้แล้วว่ามิตรเออสมบัติเจริญ คนจะรู้เหรอไม่ใช่บัญชา ลงหรือว่าอะไร
คุณขอผ้านุ่งผ้าห่มสักผืนได้ไหมครับ
อะไร
ขอผ้านุ่งผ้าห่มสักผืน
มือของคุณนั้นกางเกงนี้ราคานึกว่าไม่ใช่ของธรรมดาสามัญ ซึ่งซื้อมาจากห้างดีๆแม่เอ้ยคือกล้องต่างประเทศที่นำมาใช้อยู่นี่ครับผ้าดีๆมาลุงเป้าเราบันทึกนี่
ผมจะต้องเปลี่ยนชุดนี้ห่อผ้าเสีย และจะเดินทางต่อไปในความยากจนครับปลอมตัวเป็นคนไม่มีอะไร ผมบอกคุณจริงๆนะผมผมเป็นลูกคนยังอัด อืมไม่ใช่ว่าคนจนครับแต่คนเราเนี่ยเมื่อเงินไม่ติดตัวมาก็หมายถึงว่าจนเหมือนกันครับ ฉันต้องการนี้เผชิญกับความยากจนยิ่งกว่านี้ต้องการจะทรมานให้มันรู้จักกับความจนสักทีครับ ชีวิตเกิดมารวยเลยไม่รู้จักจนเลยสักทีจริงอ่ะฉันขอผ้าสักผืนนะผ้าที่คุณนุ่งอยู่ก็ได้ริ้วร้ายก็ขอนุ่งไปเถอะ
เมื่อมันเกิดพื้นทำกับพื้น กูพื้นเดียวมาแต่เอามึง กูแรงกับมึงต้องไปตรงมาแล้วฟ้าเลือดนอกไปพูด ผมหรือกูไปหลากปลาหรือไปในห้านเทศกาลต่างๆพื้นเดียวถาวันและหนูก็กูไม่ออก พื้นนั้นก็ไม่ใจได้มากับเธอกับเบียกับแม่คือ กูไปห้ามพี่ก็ห่อกันห้ามแล้วก็ได้พื้นเดียว ได้ไปหลากปลากับเขาไปถอดยิ้มกับเขาไปวัดไปในที่เจอเรื่องก็ได้ ผมพื้นนั้นเลยทางคาดพื้นนั้นแล้วก็ ล้มไปลาวละกู มึงกันรู้ก่อน ห้ามเอาลาวจ้ะ มันได้มาจากห้ามปี เอาถ้ากันนั้นคงใจ
ขอบใจนะ
ไหน มันคนรวยจริงไม่ใจคนจนในเผื่อนี้แต่ว่าไม่ได้โจ
ผมลาก่อนนะครับขอบคุณไม่ตายผมค่อยมาครับ
ครับครับ เท่งเท่งเท่ง เท่ง เท่ง มึงบอกอีน่านำกันนะบอกคอยมาคอยไปอ่ะ คอยมาให้มันผ่านโลกกันมันเพื่อกันนี่ กูก้องใจมันจาในเผื่อนี้คนเรา ถ้าเรามองลักษณะคนว่าดี ถ้าเราไม่กบคนดีก็ไม่ถือกบใครไอ้เพื่อนนี้คนดีไอ้ห้องมันกูไม่ออก มันไปไหนเราไปกับมันกันดีวะรู้มันได้ดีกันได้ดีได้พึง เหมือนกับเราแทงพอเนี่ย เหมือนกับเราซื้อเบอร์เนี่ยเหมือนกับเราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยถ้าใครครองมันถือกับไปหุ้นกับมันเพราะเราคนไม่มีโชค ไอ้คนมีโชคไม่ไอ้หุ้นกับมันมันตัวโรยติดมันกับมึง ไม่รู้ละจำใจมันกูกูไปบางเดียว แล้วกูจำพากูไปกันไม่ดีว่ากันนั้น กันออกจากบ้านช่องของเจ้านาตั้งหน้าเดินทาง ประเดินทาง